Goblin Town นะครับ NFT PFP นะครับจำนวน หมื่น ชิ้นนะครับ ที่ประสบความสำเร็จแซงหน้า Bored Ape ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เขาไม่ต้องทำ Discord นะครับเขาไม่ต้อง collab กับโปรเจกต์ดัง ไม่ต้องมี whitelist ไม่ต้องมี roadmap ไม่ต้องมี Utility ไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับ แต่มีมูลค่าการซื้อขายเนี่ยมากกว่า Bored Ape ไปแล้วนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาทำได้อย่างไรนะครับ วันนี้ Creative Rich จะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ โยชิกำพลอุลานวิดีโอและนี่คือ Creative Rich คิดสร้างเงินบริหารความคิดพิชิตเงินล้านนะครับ ก่อนรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง Creative Rich ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องของ NFT Metaverse Blockchain Investment แล้วก็ Content Optimization ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับก็วันนี้ก็พามาส่องนะครับ โปรเจกต์ที่ชื่อว่า Goblin Town นะครับ มาดูมาถอดรหัสความสำเร็จกันว่าทำไมมันถึงประสบความสำเร็จนะครับ โปรเจกต์นี้นะครับ ตอนนี้ใน OpenSea นะครับ ก็อยู่อันดับสองนะครับ ในรอบ สามสิบ วันเนี่ย วันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายนนะฮะ Goblin Town นะครับ ก็มีมูลค่าการซื้อขายเนี่ย สามหมื่นสี่พัน ETH นะครับ แซงหน้า Bored Ape นะครับ โปรเจกต์รุ่นพี่เนี่ย Bored Ape เนี่ยได้มูลค่าการซื้อขายในรอบ สามสิบ วันเนี่ย สองหมื่นแปดพัน ETH นะครับ แต่ว่า Goblin Town นี้ได้ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ETH นะครับ ซึ่งเป็นรองก็แต่ Otherdeed นะครับ ของก็ของ Bored Ape อีกเหมือนกันนะครับ ของ Yuga Lab ซึ่งเฉียดเฉียดกันนะครับ หลักหลักร้อย ETH นะครับ โปรเจกต์นี้นะครับ มันมีความน่าสนใจอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาค่อยๆไล่กันไปนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีหลายคนนะครับ พูดถึงโปรเจกต์ Goblin Town เนี่ยกันเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร Netflix นะครับ ผู้บริหาร Yuga Lab นะครับ ที่ทวิตถึงตัว Goblin Town Project ตัวนี้นะครับ หรือแม้แต่ The Sandbox เองนะครับ ก็มีการซื้อเจ้าตัว Goblin เนี่ยในราคา ยี่สิบหก ETH นะครับ หรือประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทไทยนะครับ มันก็เป็นการส่งสัญญาณไกลๆว่าเจ้าตัว Goblin ที่มันน่าเกลียดน่าเกลียดอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะกลายเป็น NFT Blue Chip ตัวต่อไปก็ได้นะครับ อันนี้นักวิเคราะห์เขามองอย่างนั้นนะครับ แล้วทำไมโปรเจกต์ Goblin Town เนี่ยมันถึงมาปังมาดังอะไรกันในช่วงนี้นะครับ หลายคนก็มองว่ามันเป็นเพราะความถดถอยนะครับของสภาพเศรษฐกิจ ความซบเซา ความหดหู่ สิ้นหวังของคนในโลกคริปโต คนในโลก NFT นะครับ ที่แบบมองไปทางไหนก็มีแต่ความหดหู่ซบเซาไปหมดนะฮะ มันก็ทำให้หลายคนเนี่ยอยากหาที่ระบาย บางคนก็หันไปดูหนังฟังเพลงนะครับ คอลเลกชันนี้มันก็อาจจะเป็นเหมือนการระบายออกของคนในในโลกคริปโตอะไรประมาณนั้นนะเขาบอกว่าคอลเลกชัน Goblin Town นะครับ มันจะเป็นโลกของ Goblin เองนะฮะที่อบอวลไปด้วยอึฉี่ความเหงาแล้วก็ความตายนะครับ โดยตั้งใจจะหยิบยกเอาความดิบความเถื่อนนะครับ แล้วก็ตลกร้ายนะครับ มานำเสนอในช่วงตลาดหมีแบบนี้นะครับ โดยความตั้งใจทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่การตั้งชื่อเลยนะครับคำว่า Goblin Town เนี่ยทางในศัพท์ในโลกคริปโตเนี่ยมันแปลว่าเป็นคำอธิบายสภาวะช่วงตลาดหมีแบบนี้นั่นเองนะฮะ รวมไปถึง domain name นะครับ ในเว็บไซต์ของ Goblin Town เนี่ยเว็บไซต์เป็นทางการเนี่ยเขาก็ใช้ ดับเบิลยู ที เอฟ นะครับ ดับเบิลยู ที เอฟ นะครับ หลายคนก็รู้ดีว่ามันเป็นคำย่อนะครับของคำสบถสุดคลาสสิกที่หลายคนเนี่ยอยากจะตะโกนดังๆออกมาในตลาดช่วงนี้นะครับ ว่า what the frog นะครับ ประมาณนั้น
What the fork?
คือเขาบอกว่าเมื่อผู้คนเนี่ยเห็นคอลเลกชันของ Goblin Town ในช่วงที่ตลาดมันกำลังย่ำแย่อย่างนี้นะครับ มันก็เหมือนเจอเพื่อนเก่านะครับที่เข้าอกเข้าใจนะครับ เขาบอกว่า Goblin เนี่ยมันอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มันหดหู่สิ้นหวังแล้วก็ค่อนข้างจะโสมมนะครับ มันเป็นภาพที่ เหมือนสะใจคนในวงการ NFT นะครับ แล้วก็คริปโตด้วยด้วย story ที่มันแบบเถื่อนๆดิบๆ เป็น dark meme อย่างนี้นะครับ ที่หยิบเอาอารมณ์ แบบดิบๆ ตามสไตล์การ์ตูนตามฝาผนังห้องน้ำเนี่ยมาใช้อย่างไม่ปราณีปราศัยนะครับ ถ้าเราดูในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยเราจะเห็น ตัวกอบลินนะครับค่อยๆเดินกระดึบกระดึบอย่างเงี้ยแล้วก็เดินลงมานะครับ แล้วเราก็จะจะเอ๋ตัวกอบลินอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขีดเส้นให้ดูนะฮะว่ามันเป็นยังไง ถ้าเราสังเกตดีๆนะฮะเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็เดินขึ้นเดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วก็ลงมา คุณคุณแม่ว่ามันหมายถึงอะไร แล้วก็มาเจอกันข้างล่างนี้นะจ๊ะนะครับ มันทำให้เรานึกถึงอะไรฮะ เราจะนึกถึงสภาวะตลาดแบบขึ้นไปจนสุดแล้วก็ตกลงมาดิ่งเหวนะครับ ดิ่งเหวแบบเป็นหน้าผาอย่างเงี้ย จะนึกถึงเทอร่านะครับ นึกถึงบิตคอยนะครับ แล้วก็ภาพตลาดโดยรวมในช่วงนี้นั่นเอง เพราะนั้นเนี่ยมันก็คือมีมันเป็นการเสียดเสียดสี มันเป็นการเย้ยหยันนะครับ ตลาดในช่วงนี้ที่แบบเจ็บแสบทีเดียวนะฮะ มีผู้ใช้ Twitter นะครับใช้ชื่อว่า Professor M นะครับ Professor M เนี่ยเขาก็บอกว่า ในตลาดวังวนหมีแบบนี้นะครับ ถ้าคุณทำอะไรที่มันแตกต่างนะครับ มากๆเนี่ยคุณก็จะดึงดูดความสนใจของตลาดได้นะครับ Professor M เนี่ยเขาก็บอกว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงนะแล้วก็เป็นผู้ถือครอง Bored Ape ด้วย นอกจากนี้เนี่ยเธอยังเป็น Professor จริงๆนะครับ เธอบอกเอาไว้อย่างนั้น ซึ่งสอนด้านของ Marketing ด้วย หลายคนก็แสดงความคิดเห็นนะครับ ทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับ Professor M นะครับ หลายคนที่ไม่เห็นด้วยก็บอกว่าโปรเจกต์ Goblin Town เนี่ย ถ้าสมมติลองไปปล่อยเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆ อย่าง พวก Bored Ape นะครับ อย่าง Doodle นะครับ Cool Cat Azuki อะไรที่มันโด่งดังแล้วก็เหมือนทำราคาได้สูงๆนะครับ ถ้าปีที่แล้วเนี่ยโปรเจกต์ Goblin Town เนี่ยไปโผล่ในช่วงนั้นเนี่ยเขาก็คิดว่ามันไม่น่าจะปังขนาดนี้นะครับ เพราะว่าคนไปลุมโปรเจกต์ใหญ่ๆหมดแล้วนะครับ เหมือนมาถูกที่ถูกเวลาประมาณนี้นะครับ ปัจจัยที่ทำให้ Goblin Town เนี่ยมันปังแล้วมันดังนะครับ ก็มีหลายปัจจัยหนึ่งในนั้นก็คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า Free plus Gas Mint นะครับ ไม่ได้เป็นกลยุทธ์ใหม่อะไรแต่อย่างใดนะครับ โปรเจกต์รุ่นพี่อย่าง CryptoPunk เนี่ยก็เคยใช้กลยุทธ์นี้มาก่อนแล้ว แตกต่างกันแค่ความเร็วในการแจกจ่ายนะครับ ก็คือโปรเจกต์ Goblin Town เนี่ยมันมีหมื่นชิ้นนะครับ แบ่งไว้ สอง ส่วนเนาะ ส่วนหนึ่งเนี่ยให้ทีมงาน หนึ่งพัน ชิ้น อีก เก้าพัน ชิ้นเนี่ยเขาใช้แจกเอา โดยไม่ต้อง raffle ไม่ต้อง giveaway นะครับ ไม่ต้องมานั่งทำ whitelist ไม่ต้องเป็น AirDrop ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ก็คือแจกไปฟรีๆเลย โดยไอ้ เก้าพัน ชิ้นเนี่ยเขาใช้เวลาแจกทั้งหมดนะฮะแค่ สอง ชั่วโมงนะครับ กลยุทธ์ของเขาก็คือใช้เวลาในช่วงที่ค่าแก๊สมันถูกที่สุดนะครับ ก็คือคืนวันศุกร์ถึงเช้าวันเสาร์ เขาเริ่มแจกในคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะฮะถึงเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมันแจกหมดภายในคืนวันศุกร์เลยนะครับ ก็คือ สอง ชั่วโมงเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยนะฮะ เงื่อนไขเขาก็ง่ายๆนะคือแค่คุณมี wallet เนี่ยเขาก็ก็ให้คุณเลย หนึ่ง item ต่อ หนึ่ง wallet คุณจะมีกี่ wallet ก็ได้เขาแจกแค่ หนึ่ง item ต่อ wallet เท่านั้นเองนะฮะ ซึ่งมันก็ทำให้ผลงานนี้มันถูกกระจายไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ ภายใน สอง ชั่วโมงเท่านั้นเอง ถามว่าแจกฟรีแล้วเขาได้อะไรนะครับ มีคนวิเคราะห์ว่าไอ้ หนึ่งพัน ชิ้นนะครับที่เก็บไว้ให้ทีมงานเนี่ย ถ้าเขาคิดค่า royalty fee นะครับที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยภายใน สิบ วันเนี่ยเขาก็สามารถทำเงินไปได้มากกว่า สอง ล้านเหรียญสหรัฐแล้วนะครับ ประเด็นที่สองนะครับที่ทำให้โปรเจกต์เนี้ยปังและดังในช่วงนี้ก็คือความลึกลับของโปรเจกต์ว่าใครเนี่ยมันอยู่เบื้องหลังโปรเจกต์นี้กันแน่นะครับ หลายคนก็ถกเถียงกันถึงคุณค่าและความงดงามของงานศิลปะของคอลเลกชันนี้นะครับ บางคนก็บอกว่ามันดูช่างน่าเกลียดเสียนี่กระไรนะครับ เป็นศิลปะที่คุณภาพต่ำนะครับ เป็น low quality art นะครับ บางคนก็บอกว่า เอ้ย ไม่จริง ความน่าเกลียดเนี่ยมันคือ signature มันเป็นเสน่ห์ มันคือความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ของคอลเลกชันนี้เลยทีเดียวนะฮะ บางคนก็มองไปไกลกว่านั้นว่าจริง ๆ มันไม่ใช่ความ ugly เลยนะ มันไม่ใช่ความไม่สวยงาม แต่มันคือความสวยงามจริง ๆ ถ้าดูจากคุณภาพฝีแปรงแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีฝีมือมากๆนะครับ เขาก็มีการวิเคราะห์กันนะฮะว่าจากลายเส้นนะครับ จากอารมณ์ขันนะครับ มันน่าจะเป็นใครกันแน่นะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับทวิตเตอร์ที่เป็นทางการของ Goblin Town เนี่ยก็ได้มีการเขาเรียกว่า Twitter Space นะครับ ก็คือเปิดโอกาสให้มาพูดคุยกันอารมณ์คล้ายๆกับ Clubhouse นะฮะที่เป็นเป็น meeting ด้วยเสียงนะครับ แล้วใน meeting นั้นเองนะครับแอดมินที่เป็นแอดมินของ Goblin Town เนี่ยก็ใช้เสียงสังเคราะห์นะครับ ที่ทำให้หลายคนเนี่ยเป็นนึกไปถึงเอ่อ Beavis and the Butthead นะครับ
Let's eat.
Oh yeah.
Eat.
Oh, actually, with DeFi, like, were you guys thinking about like dropping?
Let's eat.
ก็เลยมีการวิเคราะห์กันว่า น่าจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังน่าจะเป็นไมค์จัดนะครับ คนที่สร้างสรรค์การ์ตูน Beavis and the Butthead นั่นเองนะครับ หรือบางคนก็เดากันว่าน่าจะเป็น Beeple หรือเปล่า เจ้าพ่อ NFT คนดังของเรา หรือบางคนพอเห็น Twitter ของ Yuga Lab เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะเป็น Yuga Lab หรือเปล่า บวกกับมีคนเนี่ยไปส่องนะครับ Smart Contract ของตัว Goblin Town เนี่ยว่าเอ๊ะ คือใน Smart Contract เนี่ยมันจะสามารถเข้าไปดู coding ได้นะฮะ เนื่องจากมันเป็นบล็อกเชนนะครับ มันก็มีความโปร่งใสนะครับ ใครเข้าไปดู coding ได้หมดนะฮะ เขาก็มองเห็นว่า เอ๊ะ coding เนี่ยมันคล้ายกับ coding ของ Smart Contract ตอนที่ Bored Ape เนี่ยแจกเซรั่มให้ให้ Bored Ape เนี่ยกลายเป็น mutant ในช่วงนั้นนะเขาบอกว่ามันคล้ายกันมาก ซึ่งตรงนี้ก็มองได้หลายมุมนะฮะว่าอาจจะมีการ Copy coding ของ Smart Contract หรือเปล่า เพราะว่าเนื่องจากมันเป็น Open Source นะครับ มันเป็นการเปิดเผย coding เนี่ยมันก็สามารถก๊อปกันได้อยู่แล้วนะครับ หรือว่ามันเป็นลักษณะการเขียนเฉพาะที่เขาตั้งใจเขียนแบบนั้น เพื่อให้เป็น signature ของเขาอันนี้ก็แล้วแต่ ซึ่งก็ทำให้หลายคนปักใจเชื่อว่าวิธีการเขียนโค้ดแบบนี้มันน่าจะมี Yuga Lab เนี่ยอยู่เบื้องหลัง แถมผู้บริหารเนี่ยยังมาทวิตมาแซวไอตัวคอลเลกชันนี้อีกนะครับ มันก็เลยเหมือนบอกเป็นนัยๆว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังหรือเปล่า พอมันเป็นภาพแบบนี้นะครับ เป็นอารมณ์ความรู้สึกของตลาดเนี่ยรู้สึกว่ามันมีคนอยู่เบื้องหลังเนี่ย คนก็คิดกันไปไกลว่ามันน่าจะมีเรื่องใหญ่ตามมานะครับ มันจะต้องมีเอ่อเหมือน privilege มหาศาลอะไรที่แบบยังไม่เปิดเผยให้คนที่ถือครองทราบนะครับ มันก็เลยเกิดความแบบ มันก็เลยเกิดความตื่นตัวตื่นตูมนะครับ ที่จะครอบครอง มันผสมกับความโลภด้วยแหละประมาณนั้นนะฮะยิ่งตอนนี้นะมันลึกลับเท่าไหร่มันก็ยิ่งชวนค้นหา ยิ่งชวนค้นหามันก็ยิ่งน่าสนใจนะครับ คนก็ยิ่งพูดถึงโปรเจกต์นี้มากขึ้นนะครับ ประเด็นที่สามนะครับก็คือเรื่องของการให้ลิขสิทธิ์แบบเต็มที่นะครับเขาเรียกว่า Creative Commons Zero นั่นเอง หรือ ซี ซี Zero แปลว่าให้ลิขสิทธิ์โดยที่ไม่จำกัดรูปแบบการใช้งานนะครับ คุณจะเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์ก็ได้ คุณจะเอาไปแปะฝาบ้านก็ได้ คุณจะไปผลิตน้ำปลาและเอาตัว Goblin Town ไปแปะก็ไม่ผิดนะฮะ คือคุณเอาไปใช้ได้เต็มที่ถ้าคุณถือครองมันแล้วนะฮะ ซึ่งมันเป็นลักษณะเดียวกับที่โปรเจกต์ที่ชื่อว่า Tree Landers ของคุณปอมเนี่ยเคยทำเอาไว้นะครับ ประเด็นที่ สี่ ก็คือโดดเด่นนะครับด้วยคอนเซปต์ที่เรียกว่า lack of care นะครับ ก็คือ no สน no care นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการเขียน description นะครับนะฮะคือถ้าเป็นโปรเจกต์ทั่วไปเนี่ยก็พยายามจะอธิบายนะครับ เขียนให้มันสวยหรูว่าโปรเจกต์นี้ทำมายังไงบางทีจะมีเหมือนเป็น commitment ไกลๆนะครับ ซึ่งจริงๆ commitment ในเรื่องของยอดขายเนี่ยถือว่าเป็นข้อห้ามของ OpenSea นะฮะ แต่ก็เห็นหลายโปรเจกต์พยายามเขียนอย่างนี้นะฮะ ก็คือเขียนให้มันดูดี เขียนให้มันเหมือนกับให้คนน่ะเชื่อถือนะ แต่ว่าโปรเจกต์นี้เขียนแบบไม่แคร์อะไรเลยนะ ดูดูเขาเขียนนะ รวมไปถึงวิธีการที่การใช้เสียงสังเคราะห์พูดใน Twitter Space ด้วยนะฮะ ก็เขาเขาบอกว่าคนที่ได้ฟังเนี่ยบอกว่ามันเหมือนกับเป็น broken English นะครับ คือใช้ภาษาอังกฤษแบบง่อยๆนะครับ เหมือนพูดแบบไม่รู้เรื่องนะเหมือนกอบลินมาพูดเอง ก็สร้างอัตลักษณ์ให้กับตัวคอลเลกชันนี้เป็นอย่างมากนะครับผม และความ no สน no care อีกอันนึงก็คือการที่ no สน no care ขนบของแนวทางของ NFT Project ที่เป็น PFP นะฮะคือที่เขาบอกว่าต้องมี Discord คุณต้องสร้างชุมชน คุณจะต้องมีการ utility ให้กับชุมชนถือครองอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือ คือไม่สนใจเลยทำตรงกันข้ามหมดเลยนะครับ หลายคนก็เรียกโปรเจกต์ประเภทนี้เรียกว่า anti NFT project นะครับ หรือบางคนเรียกว่า anti moon project ก็ตามนะครับ บางคนก็มองในแง่ลบนะครับ มองว่าโปรเจกต์ลักษณะนี้ถ้ามันมีมากๆเนี่ยก็มันจะมาทำลายตลาด NFT ด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่าทำให้คุณภาพ แล้วก็ความมั่นใจโดยรวมของตลาดนี่มันสั่นคลอน โดยอะไรก็ไม่รู้นะฮะประมาณนั้น ด้วยความ no สน no care ที่แบบไม่ต้องมี Discord ไม่มี utility ไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะก็มันทำให้ โปรเจกต์นี้มันโดดเด่นนะครับ แล้วหลายโปรเจกต์นี้ก็ รู้สึกว่าอยากดำเนินรอยตามความสำเร็จนี้นะครับของ Goblin Town เนี่ยก็มีหลายโปรเจกต์ที่ที่เขาเรียกว่าเป็นแนว Poop and Death นะฮะก็คืออึและความตายนั่นเองก็เดิมดำเนินรอยตามมา ยกตัวอย่างเช่นโปรเจกต์ We Are All Going to Die นะครับ ก็เป็นชื่อเดียวกับซีรีส์เกาหลีนะครับเป็นโปรเจกต์นี้นะครับก็ดูแบบธรรมดาธรรมดานะเป็นแนวพิกเซลอะไรเงี้ย นะครับมีทั้งหมด หกพัน ชิ้นนะฮะ ก็ใน หนึ่ง สัปดาห์เนี่ยนะครับเขาสามารถมีvolume การซื้อขายได้ถึง เก้าพัน ETH เลยนะฮะ ก็เยอะมากสำหรับโปรเจกต์เกิดใหม่แบบนี้นะมันเกิดอะไรขึ้นกับโปรเจกต์นี้นะครับ ก็เพราะว่าเขามีการเหมือนกับสร้างกระแสนั่นเองนะครับ ใน Twitter นะครับ Official ของโปรเจกต์นี้ แอดมินเขามีการโพสต์รูปของ Mutant Ape นะครับ แล้วก็บอกว่าจะเผา Mutant Ape ตัวนี้นะฮะ แล้วเขาก็เผาจริงๆนะฮะ แล้วก็แอดมินก็ประกาศต่อว่าเขาอ่ะจะซื้อไอ้ Mutant Ape อย่างเงี้ยมาเผาเรื่อยๆ ไอ้ตัวแรกที่เขาเผาไปเนี่ยเขาซื้อมาในราคา ยี่สิบเอ็ด ETH นะครับ หรือประมาณ สามหมื่น กว่าเหรียญนะครับ แล้วก็เผามันน่าจะเฉยเลยนะ แล้วเขาจะทำอย่างนี้มันไปเรื่อยๆ คือเขาบอกว่าเป้าหมายเขาคือเขาจะเผามันให้หมดนะจะเผามันให้หมดนะ Mutant Ape เนี่ยอาจจะ ไม่รู้ว่าไปโกรธไปเกลียดอะไร Mutant Ape มากมายนะครับ คือ อยากจะเผาให้หมด แต่ก็สร้างความสะใจให้กับผู้ติดตามเป็นอย่างมาก แล้วก็ทำให้จุดกระแสของคอลเลกชันนี้ขึ้นมาให้คนสนใจนะฮะ ซึ่งก็จะมีโปรเจกต์แนวไอ้ Goblin Town เนี่ยตามมาอีกเรื่อยๆแน่นอนนะครับ ก็คงต้องดูกันต่อไปนะครับว่า Goblin Town เนี่ยมันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับ เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างแกว่งนะครับจริงๆ อย่างเมื่อเช้านี้ที่ผมดูวันที่ สิบสาม นี้นะครับ ราคาฟอร์เนี่ยตอนแรกมันอยู่ที่ สามจุดสี่สี่ ETH นะครับ แล้วก็พอผ่านไปครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันตกมาที่ สองจุดสี่ ETH นะตอนนี้ก็เด้งตัวกลับไปที่ สามจุดหนึ่ง ETH แล้ว ก็ไม่แน่ใจว่ามันมีเกิดอะไรขึ้นหลังบ้านกันแน่นะครับ ก็ถ้าจะลงทุนก็ดูดีๆนะครับสำหรับนักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยก็มองว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมันฟลุกหรือเปล่านะครับ บางคนก็มองว่ามันมาถูกที่ถูกเวลานะครับ บางคนก็มองว่าเอ๊ะอะไรมันจะเป๊ะขนาดนั้นนะครับ มันปั่นหรือเปล่านะครับ หลากหลายความคิดเห็นนะครับ ก็ว่ากันไป ส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่าจริง ๆ แล้วโปรเจกต์นี้มันก็มีความตั้งใจอยู่นะครับ ที่จะทำออกมาแนวเสียดสีเย้ยหยันความล้มเหลวในตลาดนะครับ แต่ว่าไอ้ความสำเร็จขนาดนี้มันก็อาจจะได้มาด้วยความที่ไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีแผนในเรื่องของการสร้าง utility ไม่ได้มีแผนในเรื่องการสร้างชุมชนเลยเหมือนทำเอามันอย่างเดียวนะครับ ซึ่ง นักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยก็มองว่าจริง ๆ แล้วการที่เราฝากความหวังเอาไว้กับโปรเจกต์ลักษณะนี้ที่มันแทบจะไม่มี fundamental เลยเนี่ย อย่าลืมว่าเรากำลังไม่ได้ซื้อหุ้น Apple เราไม่ได้กำลังซื้อหุ้น ไอ บี เอ็ม นะฮะ ซึ่งมันมีโครงสร้างมีเรื่องของธุรกรรมมีคนที่ทำงานอยู่ในนั้นจริง ๆ แต่อันเนี้ยเราเองเนี่ยไม่รู้เลยว่าใครอยู่เบื้องหลังโปรเจกต์นะครับ แล้วเขาจะจะปิดโปรเจกต์หรือจะ burn มันทิ้งเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้นะฮะเพราะนั้นการฝากความหวังไว้กับอะไรที่เรายังไม่รู้จักมันจริงๆเนี่ยมันก็ ค่อนข้างจะเสี่ยง นักวิเคราะห์หลายคนก็มองว่าราคามันพุ่งสูงได้นะครับ วันหนึ่งราคามันก็อาจจะตกลงอย่างรวดเร็วแรงๆได้เหมือนกัน เมื่อถึงวันที่ราคามันตกเนี่ย Goblin Town เนี่ยก็อาจจะกลายเป็นมีมซ้อนมีมก็ได้นะครับ เหมือนกับสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นการประชดประชันหรือเย้ยหยันตัวเขาเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุนนะครับ ถ้าจะลงทุนอย่าลืมทำ ดี วาย โอ อาร์ ก่อนเสมอนะครับสำหรับ Creator นะครับพอเห็นโปรเจกต์นี้นะครับก็อาจจะยิ้มแล้วก็มีความหวังขึ้นมาลำไรลำไรนะฮะเพราะว่า Creator เนี่ยหลายคนเนี่ยก็จะไม่ชอบที่จะต้องมานั่งทำ Discord หรือมานั่งบิวชุมชนนะครับ คือ Discord เนี่ยเรียกว่าเป็นยาขมสำหรับ Creator เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่านะครับความสำเร็จที่ Goblin Town เนี่ยทำเนี่ยเราผมคิดว่าหลายคนน่ะพยายามจะเดินตามนะครับ หลายโปรเจกต์ก็พยายามจะเดินตามเหมือนกัน แต่ว่าการที่เราจะไปเดินตามเขาก้าวต่อก้าวเนี่ยอย่าลืมว่าทุกเวลาทุก moment เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอดเวลา เราไปเดินตามรอยเท้าเขาเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ผลลัพธ์แบบเดียวกับที่เขาได้เป๊ะๆก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในโลกแห่งความเป็นจริง หรือในโลกของ NFT ก็ตามนะครับ การดำเนินรอยตามคนอื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ได้ผลลัพธ์เหมือนเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามันไม่มีพิมพ์เขียวจริงๆในโลกนะฮะ เราแค่ดูได้เป็นแนวทางแล้วก็เอามา apply กับโปรเจกต์ของเรา เรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสนุกกับการทำโปรเจกต์ สนุกกับการลงทุนในโลก NFT นะครับ อย่าไปซีเรียสกับมันมากนะครับ อย่าไปโลภนะครับ อย่าไปลงทุนกับมันเยอะ คือเอาสนุกนะครับ เอาที่เราไม่เดือดร้อนเข้าว่านะครับ แล้วเราจะมีความสุขและอยู่กับมันได้นานๆนะครับผม ก็ฝากเอาไว้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตาม Creative Rich นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ